สวัสดีจ้า ได้อะไรกินกันนะเย็นเนี้ย วันนี้ไม่ได้มาทำอะไรให้ดูนะ วันนี้มากินอวด เขามีปูไข่ดองซีอิ๊ว น้ำจิ้มแซ่บๆ นี่เห็นไหม เขาจะมากินให้ดู ใครอยากรู้วิธีดองปูดองซีอิ๊วนะคะ inbox ถามกันเข้ามาได้เนาะ อ้อมมีสูตรให้ค่ะ เดี๋ยวหลังอ้อมจะดองให้ดูก็ได้เพราะว่า เหลือปูอีกตั้งหลายตัวนะ นี่ค่ะ ไข่เยิ้มๆเลยค่ะ ไข่แล้วก็มัน วิธีดองคือสะอาดแล้วก็น่าจะปลอดภัยอยู่นะ ทำทานเองเนาะ แล้วก็มีปลาหมึก ลูกปลาหมึกยักษ์ มาชิมกันค่ะ มันอร่อยนะ กินกับน้ำลำไย น้ำลำไยนี่ไง มาเด้อ กับแกล้มอย่างดี ทำกับข้าวเหนื่อยแล้ว หาอะไรสะดวกสะดวกกินบ้างดีกว่านะ อยู่บ้านไปไหนไม่ได้ก็ทำแก้เหงาไป น้ำจิ้มอย่างเด็ดเลยค่ะ แล้วก็ปลาหมึกทาโกะนะคะ ทำยังไงไม่ให้เหนียว มีวิธีค่ะ มันอร่อยอ่ะ มันกรอบอ่ะ ทำให้กรอบๆอ่ะ ผักเยอะๆ อ้อมจะมีน้ำจิ้มสองอย่าง ก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดกับน้ำจิ้มวาซาบินะคะ จะใช้จิ๊กโซ จิ๊กโชนี่ค่ะ ส่วนปูดองซีอิ๊วนะ ง่ายๆค่ะ ดองไว้แค่ไม่กี่ชั่วโมงเราก็ได้กินละ ไม่ต้องไปซื้อแพงๆ ซื้อเขามันแพง นี่ค่ะ ฉ่ำๆเลยอะ เห็นไหม มาแล้ว มากินด้วยกัน หอม เพราะเราดองซีอิ๊ว เราไม่ได้ดองน้ำปลา เราต้องไปเคี่ยวก่อนนะคะ น้ำดองนะ อร่อย หมึกกรอบๆ ชื่นใจ แอบคนที่บ้านกิน เขาบอกว่า วันนี้เธอมีปาร์ตี้หรือ <laughs> ใครจะมาหรือ ไม่มีหรอกค่ะ ทำไปอย่างนั้นแหละ ทานไม่หมดกินไม่หมดหรอก ทำไปไม่ให้เหงา เนาะ เห็นไหม ดูกันค่ะ ดูหน้าตา นี่ ผักเยอะๆ ก็ว่ากันไป อะไรแซ่บ ใครสะดวกแบบไหนก็ทำแบบนั้น อ้อมใจสะดวกแบบนี้ครัวอ้อมใจ เก็บผักหลังบ้าน ที่มีก็คือแครอท แครอทซื้อ มาค่ะ มื้อค่ำไม่ต้องกินข้าว ไม่เปลืองข้าว อย่าลืมนะ ใครอยากรู้สูตรนะ ทักเข้ามาเลย น้ำดอง ปูซีอิ๊ว ปูดองซีอิ๊วนะคะ จะมีซีอิ๊วญี่ปุ่น แล้วก็อ้อมก็จะผสมซีอิ๊วของเราด้วย อ้อมจะเคี่ยวน้ำดองก่อน เพื่อไม่ให้กันท้องเสีย แล้วก็จะมีส่วนผสมลงไปด้วย ใส่กระเทียมครึ่งหัว อ้อมจะใส่น้ำปลาไป1ช้อน น้ำตาลนิดๆ ผงปรุงรสนิดหน่อย เอาไปเคี่ยวให้เดือดนะคะ ก็ปล่อยไว้ให้เย็น ล้างปูให้สะอาด ปูเนี่ย เราต้อง เอาไปแช่ในน้ำโซดา ขัดสีฉวีวรรณให้เอี่ยม อย่าให้เขามีเศษอะไรนะคะ ดูให้ดี พอน้ำดองเรา เย็นแล้วเราเอาไปแช่เลยค่ะ เรามีส่วนผสมของน้ำเปล่าด้วยเนาะ น้ำสะอาด สักครึ่งแก้ว แล้วก็มีเกลือ เราชิมรสเลยค่ะ ชิมเราชอบรสไหน ตามใจ ครัวอ้อมใจไม่มีสูตรตายตัวนะจ๊ะ ชอบใครชอบมันนะจ๊ะ วันนี้อากาศหนาว อยากนั่งนอกบ้าน เพราะกินในบ้านมันเหม็น ซีฟู้ดเนาะ กินติดบ้านแหละ คาวเหม็นคาว เดินไปดูสำรวจผักก็โดน ฝนโดนลูกเห็บไป เมื่อคืนว่ายังอยู่ไหม สรุปว่ายังอยู่ค่ะ แต่ว่า เกือบไม่ทันหอยทากเอาไปกิน <laughs> วันนี้ก็เลยทำเมนู อะไรที่กินผักสด หอยทากเอาไปกินครึ่งนึงแล้ว ปูไข่เยิ้มๆ หาซื้อได้นะคะ ที่ ไชน่าทาวน์ ร้านจีน เอ๊ะ จะบอกอธิบายยังไงเนาะ ตรงร้านผัก ที่มันเป็นเนินลงไป ลึกๆอะที่ของทะเลเยอะที่เขาขายส่งอะค่ะ ตรงนั้นอะมี แต่หาดีๆนะ เขาจะอยู่ในกล่อง กล่องพลาสติก สีใสๆ อร่อย ใส่วาซาบิด้วยนะ เนี่ย คู่กัน น้ำจิ้มสองอย่าง ค่ะ กับปลาหมึกทาโกะ สุดยอดเลย เห็นไหม กินไม่หมดหรอก ทำไปงั้นแหละ ไปกินวันหลัง ไปกินพรุ่งนี้มั่ง
Who are you talking to?
I'm talking alone. สามีถามว่าคุยกับใคร <laughs> บ้าไปแล้ว โอเคค่ะ เมียมามีติงตอง ค่ะ เดี๋ยว มาชวนให้หิวเนาะเจริญอาหารไปด้วยกันค่ะ แก้เหงา ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ